เทียห้องไหนนี่เทียผู้บ่าวคนไหนเทียผู้บ่าวคนไหนเบอร์สวีทขาวมาเบิลไหมมันละขาวใ่สาวมดดอเจนนอนเจ้าบอสไหนบอสบอสงานยิงได้เนาะ ได้บอยิงยิงบอเลยอาน,น้องทุกคนสบายดีซ่ได <c oughs> ้นเลมมาเข้าโซ่ยัมยงมงมาเป็นโกโซเลยมาเป็นผู้พฟ้าเลยมนมมั แันีมาถ่ายคลิปการแข่งขันเตี๋บานเนาะระวังชิงทีหนึง่งห้องมอสามพบกับห้องมอสองเนาะจะเริ่มเทียบไปอลโดนอดทุนอ่นเนาะยังมั่ทันมีทีมใดยิงได้ประตูเนาะ ทางพี่จะแม่นมสองเนาะือนั่นทางเจ้าข่าวพี่แม่นม,มสามกองสุ่มกองเชียกมามาหลายเนาะตอนนี้าพี่ก็ยืนเชียอยู่ในพุ่มต้นไม้เนาะ โมสามได้เต็มมุมตัวน,นี้เฮ้ยมงบอกเขา้ามามาเข้านี่

บานเฝ้าเมื่อกี้นี้มอสองได้ฟลิกิกเดียวเดียเด้เด้าเด้เ้า mà còn zoom còn xia xia hong đấy này xia phu bao con này xia phu bao con này bơi sâu hết phu bao khó hai đấy sai hay bỏ trong còn xia nó đi làm tám cần tám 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 năng tám năng tám chiếc tám tám con này tám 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 ก็หล่อเนาะไอ้กะใี่เต็มเลยจ้ะโอ้ยมาพาไปทีไที่นี่ก็ได้เดี๋ยวใช่ให้นะโมยานะว่าขาวมาเบิ้ลตนี้มันจะขาว Trời quá lắm mình nó ngon nhất thì bỏ searching bằng chữ ngon nhất móp bên leo, ngam lều chân anh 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 สาวโมอเจ็ดน้องทางนี้มั่นใจขนาเนาน้องจงเบานนิมาลงเด็เครื่องเวลาที่สองมาหน้ทางพี่แมน่นห้องหมอสองเนาะเดี๋ยวมารู้น,นำกันเนาะว่าทีมใดจะชนะมานื่อนี้เครื่องทำอีทยังมูมีทีมใดเตะเข้าเนาะ ตอนนี้มอมอามได้เต็ม,ม,มุมเนาะเปิดมาบุมีภายเข้าบานกองชงกองเชียร์มานี้่ะเสียงโบดง๊ดังเนาะคือมือก้นนาอคอยมาทายพราะว่ายังมาทายเลลงครูริงทีหนึ่งได้ป่ สายิ่งได้เนาะเมื่อกี้นีมือโกหับรุดเนาะดองขึ้นแล้วแหับบยอ,อยู่มือเกาเชียก็ได้กีดไปเท่านึงหากัยิงได้ลูกแรงเนาะตอนนี้โมสามยิงเข้าประตูหนึง่งโมสองใน้ส่วนประตูเนาะ I'm heading off to my dream and I get everything that I damn well please I don't give a damn if you all listen to me Cause I want it, I'm the only one that really want I'm the only one that's really got it I'm just being honest, I'm just doing everything I promise Cause I want it better than I'm making this And I know I'm not the largest But I promise you that I'ma be the one that work the hardest Cause I promise you that I'm just getting started And I promise you that my skills will get jotted So I'ma get jotted, can't be guarded Nah, i am the one want to get retarded Get the party started Yeah, get the party started Yeah, get the Bitch, you got me fucked up I don't know what's up that shit in my cup. We bout to turn up. Crank this shit I'm so loud. Sounds like we're sold out. In front of a whole crowd. We just control now. I'll take this shit too personally. Everybody got a different version of me. Everybody got to be learning from me. Everybody want to be working with me. And I feel like it's uncertainty and Don't matter what you want to be, but honestly, you know my not. บานมอสามลุยมาขึ้นนี่มอสามในบานชงขึ้นมายิงได้ป่อ <c oughs> มอสามได้ปะยิงยิงโบเลยโคลนมุดในกองหน้าประตูโอ้กองทัพพวเทียกันกำลังมั่วโน่นเมื่อกี้นี้ บันเฟอร์จำมาสามเนาะเมื่อกี้ในโซลมอนอยู่ใน nha à, có kết hôn không có 2 đâu mà nhiêu một khâu nữa đẹp quá một sao nhưng bò khâu Mà <laughs> lâu phần mà không mua 3 Xong tin 2 mò xo lối lên bay, ao, ở chừng đây, hey, đang chị gì đấy không? bỏ khao, anh bốc sừng cổ nữa, là tăng tí xoang cả, cay này nó, nó. แข่งมีแต่เครื่องละชิบนาทีเนาะตัวน,นี้ก็โมสามยิงไรแล้วประตูหนึ่งเนาะน้ำยูสองสูเอ้ยหนึ่งสูจีวองก็สองเนาะโมสามได้ทุ่ม và chẳng đây con xung con xia mô sao đây tìm mông mô mô chẳng đây mô sao tony ơi không á à? เปิดออกหลังจบมัดเวลาเนาะมอสามชนะไปเนาะหนึ่งศูนย์ถือว่าจบเนาะการแข่งขัน,ขน